พูดถึงผลงานของลุงตู่กันอยู่ได้ ทำไมไม่พูดถึงผลงานของพรรคเพื่อไทยบ้างล่ะ เอาล่ะ เดี๋ยววันนี้ผมจะพูดให้ เอาตั้งแต่พรรคไทยรักไทยมาเป็นพลังประชาชนจนมาถึงพรรคเพื่อไทยเลยก็แล้วกัน ขายสัมปทานหุ้นปตท สุดท้ายพี่น้องประชาชนต้องมาทนแบกรับค่าน้ำมันที่มันแพงขึ้นและราคาสูงกว่าต้นทุนของการผลิตจริง แก้กฎหมายหลีกเลี่ยงภาษีโดยเฉพาะหุ้นชินคอป เหตุการณ์ความรุนแรงปี ห้าสาม การเผาบ้านเผาเมืองเผาศาลากลาง โดยเฉพาะการที่มีนักโทษชั้น สิบสี่ คอยบงการอยู่เบื้องหลัง มีการเสียชีวิตของเจ้าหน้าที่และพี่น้องประชาชนสร้างความเสียหายแก่ประเทศชาติอย่างใหญ่หลวง การทุจริตในโครงการรับจำนำข้าว สุดท้ายสมุนขี้ข้ามารับใช้ เดินเข้าสังเตเป็นหางว่าวเสียหายกว่า เจ็ดแสน ล้านบาท สมคบคิดกับกลุ่มจีนเทาโดยเฉพาะตู้ห่าวในการทำอสังหาริมทรัพย์และเอาคนของตัวเองนั้นไปเป็นหุ้นส่วนกับตู้ห่าวหรือกลุ่มจีนเทา งบบริหารจัดการน้ำและใช้ถึง สามแสนห้าหมื่น ล้านบาทภายใต้มาตรการเอาอยู่ สุดท้ายนอกจากจะช่วยเหลือหรือแก้ไขอะไรไม่ได้ ทำให้เกิดความเสียหายและเป็นการท่วมใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์และหนักที่สุด จัดซื้อเครื่องบินโบอิ้งของการบินไทย เอามาจอดทิ้งไว้ที่สนามบินดอนเมือง กลายเป็นสุสานเครื่องบินที่ใช้การไม่ได้เสียหายกว่า เจ็ดหมื่น กว่าล้านบาท บ้านเอื้ออาทรที่มีการทุจริตคอร์รัปชันจนกลายมาเป็นบ้านผีสิงเหมาะสำหรับนักล่าท้าผีเข้าไป